หนังไทยที่ผมแอบหวั่นกับการหยิบเอาหนังไต้หวันมาปัดฝุ่นรีเมคใหม่พร้อมมอบความดีต่อใจให้สาววาย ซองแดงแต่งผี
ที่สุดโชคก็เข้าข้างกู เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ได้เจ้าบ่าวแล้ว
ลือต้องเข้าพิธีแต่งงานกับเขานะ
บ้าปะเนี่ย
เป็นหนังที่ผมชื่นชมมากๆนะครับแม้ว่าจะแอบหวั่นตอนได้ดูตัวอย่างก็ตามแต่บทที่ดัดแปลงให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่แล้วเนี่ยเลยเป็นอะไรที่เหมาะสมอย่างยิ่งผมมองว่านี่อาจจะรีเมคมาดีกว่าต้นฉบับด้วยซ้ำครับเพราะว่าประเทศเรามีลูกเล่นมากมายให้เล่นเยอะกว่าไต้หวันเยอะและผู้กำกับก็หยิบวัตถุดิบเหล่านั้นมาใช้ได้คุ้มจริงๆเขาหยิบทั้งความเชื่อค่านิยมแบบไทยๆลูกครึ่งจีนมาใช้แล้วก็ความคิดเห็นของเจนอื่นๆมาใช้ได้เหมาะสมพอดีมาก แถมยังมีความเคารพต้นฉบับอีกนะครับทำให้ใครที่เป็นแฟนหนังไต้หวันเนี่ยก็ประทับใจได้ไม่ยากนะครับแถมตัวผู้กำกับเองก็ยังปรับสีสันบทหนังให้เข้ากับจริตคนไทยทำให้การเล่าเรื่องการนำเสนอออกมาได้ น่าประทับใจอีกนะครับมันสร้างความบันเทิงเสียงหัวเราะและเสียงน้ำตาได้ยอดเยี่ยมเลย อีกทั้งยังสอดแทรกประเด็นแง่มุมเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส ให้แง่คิดเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศคือนำเสนอได้ดีมากๆทุกประเด็นที่ใส่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างกินใจและมีมุมมองแง่คิดที่ ให้เราได้หลากหลายมากๆนะครับ เป็นหนังที่มีบทแข็งแรง เป็นหนังตลกที่ไม่ได้เอาคนที่มีความหลากหลายทางเพศมาเป็นตัวตลกอีกต่อไป แต่ให้เป็นตัวเดินเรื่องที่ถูกให้ความสำคัญเอามากๆจนกลายเป็นมิติและเสน่ห์ที่ไม่ควรมองข้ามและหนังเองก็สะท้อนภาพของความรักที่หลากหลายนี้ได้ดีเลยครับมอบมุมมองของคนที่เหยียดเพศชัดเจนและคนที่ยังไม่ค่อยจะยอมรับในสมรสเท่าเทียมตรงนี้ได้อย่างตรงไปตรงมาดีนะครับโดยเฉพาะมุมมองของตัวละครในครอบครัวที่ถูกแบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนอีกกับคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยคือนำเสนอได้ดีมากๆแล้วสิ่งท้ายๆก็กินใจจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวได้เห็นมุมมองของครอบครัวจีนที่ห่วงหน้าตาทางสังคมรวมถึงมุมมองของคนที่มีความหลากหลายทางเพศที่มีต่อครอบครัวอีกนะครับคือทุกประโยคหนังกินใจผมพอสมควรมันสะท้อนหลายอย่างมากๆเป็นหนังตลกที่มีแก่นสารสุดๆครับทีนี้ส่วนที่ดีงามที่สุดของหนังเรื่องนี้คือนักแสดงและการแสดงของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นพีพีและบิวกิ้นสองคู่จิ้นของสาววายนะครับที่ไม่รู้ทำไมเคมีพวกเขาถึงได้เข้ากันเอามากๆเล่นเอาซะสาวๆตัวบิดตัวงอกรีดกราดลั่นโลงกันเลยทีเดียวนะครับกับเคมีที่หยุดไม่อยู่ของทั้งสองคนแล้วไม่ได้มีดีแค่เคมีการแสดงของทั้งสองนะครับ เคมีความเข้ากันไม่ได้มีแค่นั้นการแสดง นะครับที่ทำให้ผมเนี่ยประทับใจนะครับคือการแสดงจริงๆแล้วดูโฟลว์สุดๆเลยไหลลื่นส่งบทกันแบบธรรมชาติทำให้ความสนุกของหนังเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณสุดๆผมชื่นชมจริงๆนะทั้งบิวกินที่ดันเล่นหนังตลกได้ดีเกินนะครับดูเหมาะกับบทบาทที่ดูกวนนะกวนๆยียวนกวนประสาททางด้านพีพีเองก็เสริมให้บิวกินได้อย่างมีเสน่ห์และมิติส่งบทกันไปมาอย่างดูเดือดคือดูเพลินเลยอ่ะ ทั้งด้านนักแสดงสมทบไม่ว่าจะพี่ก้อยสุดสวยที่แสดงดีมีเสน่ห์ดึงดูดสายตาและพี่เอสเจ็ดวิที่เข้ามาเสริมทัพบอกเลยว่าเพิ่มความสนุกได้ดีมากๆแม้แต่พี่รัศมีแขคุณแม่ปิยมาศรวมไปถึงคุณธนาวัฒน์ก็ยังมาสร้างสีสันได้ดีเลยแม้แต่ป๋าลงด้วยนะครับ แม้บทของพวกเขาอาจจะเป็นเพียงแค่สมทบไม่ได้มีอะไรที่มีมิติมากแต่ก็เป็นตัวเสริมที่ดีมอบความบันเทิงเพลิดเพลินให้คนดูได้แต่คนที่ผมคาดไม่ถึงว่าจะส่งอารมณ์ถึงคนดูได้ดีคือคุณอาธีรวัฒน์นะครับที่แม้ว่าช่วงท้ายจะดูเล่นแข็งไปนิดแต่แปลกมากครับที่ส่งอารมณ์ความรู้สึกได้กินใจเอามากๆครับ แม้ท่าทางที่แสดงออกจะแข็งทื่อแต่การสื่ออารมณ์ inner คือ พาคนทั้งโรงเนี่ยอินไปกับอารมณ์ความรู้สึกของเขานะครับที่เขาสื่อออกมายอดเยี่ยมมากๆครับบอกเลยว่าซีนท้าย ไม่น้ำตาไหลก็น้ำตาคลอกันแน่นอน แนะนำเลยครับเป็นหนังที่ผมมองว่าเหมาะมากๆที่จะได้ เข้าไปดูนะครับ เขานำเสนอมุมมองความรักที่หลากหลายได้ดีมีทั้งความกินใจน่ารักตลกและชวนเสียน้ำตาได้ดีไม่คิดว่าหนังตลกเรื่องนี้จะมีมิติได้ขนาดนี้แม้ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยหนังจะยังมีบางส่วนที่ผมมองว่าเออ มันสามารถกระชับได้มากกว่านี้ก็ตาม เอาคะแนนหนังไปเลยแล้วกัน แปดจุดเจ็ด เต็มสิบครับคำพูดของยุคเบบี้บูมเต็มสิบครับถ้านายได้แต่งกับติตีจริงๆป๋าจะเป็นเจ้าภาพให้เองเต็มสิบครับสิ่งนี้กินใจมากแม้ว่าการแสดงจะดูแข็งจริงๆก็เถอะแต่อารมณ์กับความรู้สึกที่ส่งออกมาเนี่ยแม่งสุดมากจริงๆครับเป็นคำพูดแทนใจ เรา คนเหล่านี้หรือคนที่อยากจะพูดอะไรแบบนี้ออกมาทำได้ดีมากๆนำเสนอได้ดีมากๆและสื่อได้ดีมากๆครับส่งอารมณ์ได้ยอดเยี่ยมเลยและคะแนนความสนุกของภาพยนตร์รีเมคเรื่องนี้สิบเต็มสิบครับส่วนใครฟังมาถึงจุดๆนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าผมพูดอีกขาดประโยคดูแปลกๆไม่เชื่อมโยงไม่เชื่อมต่อกันก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับดูหนังให้สนุกนะครับ Adios
ดื่มความรักแก้วนี้หน่อยเสียน้ำตาพอแล้ว move on ได้แล้วเลยเธอ
และหนีไม่พ้นหรอกอาติตีเขาล็อกเป้าไว้แล้วอ่ะ
ตื่นตื่นขึ้นมารักความจริงหน่อย
ต่อว่าอุ๋งอุ๋ง เม่นอุ๋งอุ๋ง
อุ๋งพ่องดิ
Move on ได้แล้วเลยเธอ